สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิว เอ่อเครื่องผสมอาหารของ KitchenAid นะครับ รุ่น เจ็ด ควอตนะ สี Candy Apple นะฮะ สี Candy Apple ก็จะเป็นสีสี Apple เข้มๆนะสีแดงเข้มๆ เงาๆ สวยๆ นะครับ ดูลักษณะ นะครับ ด้านข้างก็จะมีปุ่ม ปรับ ระดับความแรงนะครับ เป็นแบบยกโถนะฮะ รุ่นนี้ก็จะเป็น Artisan นะครับ Artisan วันนี้สีแดง สีแดง Artisan เจ็ดคอร์ดนะครับ วิธีการเลื่อนขึ้นเลื่อนลงก็แค่ปรับตรงนี้ฮะ นะฮะ คันโยก หัวตะกร้อ หัวตีก็จะมีทั้งหมดสามแบบนะครับ ก็จะมีหัวตะกร้อนะฮะ หัวนวด ขนมปังก็จะเป็นลักษณะเกลียวๆแบบนี้นะครับ เป็นแบบสแตนเลสอย่างดีนะฮะ ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ เราจะทำอะไรแล้วก็ใส่เข้าไปนะฮะ จะเป็นหัวใบพายนะครับ ก็เป็นสแตนเลสอย่างดีนะครับ หนักเลยนะฮะ เป็นหัวสแตนเลสนะครับ งานอย่างดีนะครับ อันนี้ของ KitchenAid แล้วก็จะมีฝาครอบกันกระเด็นฮะ แต่ว่าโดยส่วนใหญ่ก็ ไม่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 ค่อยได้ใช้ครับ อันนี้คือจริงๆฮะ ส่วนผสมเวลาเราใส่ส่วนผสมที่ตวงมาแล้ว เราก็จะใส่เข้าไปในตรงนี้ได้เลยนะครับ หัวปลั๊กก็จะเป็นแบบนี้ครับอ่า มาให้เรียบร้อยนะครับผม ใช้งานไม่ยุ่งยากง่ายเลยนะครับ ถ้าเป็นเต้าเสียบนะครับ ที่เป็นสามขานี่ก็เสียบเข้าไปได้เลยนะฮะ นี่นะฮะ เป็นสามขาอย่างนี้ นี่นะครับ เสียบเข้าไปได้เลย อ่า เปิดสวิตช์ อันนี้ก็จะเป็นที่ต่ออุปกรณ์เสริมนะครับ ได้มากกว่าสิบกว่ารูปแบบนะครับ ในการใช้งาน นะฮะ อ่า เรามาลองเทสเครื่องดูได้นะครับ นี่ เราเปิดสวิตช์ปุ๊บนี่ เครื่องทำงานเงียบมากนะครับ ตัวใหญ่แล้วก็ ใช้งานง่ายๆครับ ไม่ยุ่งยาก การที่เราจะปรับ speed ของเครื่องเนี่ยมันขึ้นอยู่กับเราจะใส่ส่วนผสมอะไรลงไป จะต้องตีอะไรบ้างนะครับ ทำอะไรบ้างแค่นั้นเองนะฮะ รุ่นนี้จะปั่นได้รอบโถมากกว่ารุ่น ห้า ควอตนะครับ ไอ้รุ่นเจ็ดควอตเนี่ยจะจะจะใช้งานได้ดีกว่านะครับผม นะฮะ ปรับ speed อ่า นี่ก็คือปิดเครื่องสวิตช์ปิดเปิดเครื่องกับปุ่ม speed จะอยู่ ที่เดียวกันนะฮะ ก็จะมีหูจับ เนี่ยสะดวกสบายต่อการใช้งานนะครับ นะฮะ นี้ นะครับ เสร็จแล้วฮะ ไม่มีอะไรครับผม เนี่ยเป็นเครื่องสวยๆครับ เครื่องเงาเงาสวยๆนะฮะ ดูดูดู ดูสีเงาเงา Candy Apple นะครับ นี่ อันนี้เราถ่ายส่งให้ลูกค้านะครับผม ส่งให้ลูกค้าดูแล้วเราก็จะ แปะเอาไว้ให้ลูกค้าดูเลยครับ ว่ามันจะเป็นลักษณะแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะฮะ หัวสแตนเลสนะครับ หัวตีสามชนิดสามรูปแบบที่มีให้นะครับ ในกล่องนี้นะครับผม อ๋อ ด้านข้างๆก็จะเป็นตัวอย่างอุปกรณ์เสริมนะครับ สามารถใส่เข้าไปได้เลยนะฮะ ที่บดเนื้อนะครับ ใส่เข้าไปในตรงตรงหัวตรงนี้ครับ นี่ หัวตรงนี้ใส่เข้าไปได้เลยนะครับผม นะฮะ ถ้าชอบก็ กดติดตามกดไลค์กดแชร์เข้าเข้าได้นะครับผม นะครับ หรือมีคำถามอื่นสอบถามก็ถามมาได้ครับ ถ้าถ้าตอบได้ก็จะตอบ ถ้าตอบไม่ได้ก็ก็ไม่ตอบฮะ ครับไปแล้วครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ